สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะ มื้อนี้ <laughs> จุลี่สิออกย่างจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ไปทางใดกะ ตามมาเบิ่งนำกันค่ะ มื้อนี้ พี่น้องเชื่อจุลี่บ่ว่าย่างลุยหิมะแบบนี้ เมื่อยกว่าย่างปกติขึ้นเขาปกติเด้อค่ะพี่น้อง ย่างลุยหิมะขึ้นเขานี่ค่ะ เมื่อยกว่าเด้อค่ะ พี่น้องสิบอกให้ จุลี่ยืนเซาเมื่อยสองเที่ยแล้วเนี่ย จักสิฮอดป่าหรือบ่ฮอดป่าจักสิฮอดหม้องหรือบ่ฮอดหม้อง ถ้ามาลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะ พูดถึงเอ่อหิมะก็ตกหลายเติบเด้อค่ะนี่เบิ่งจากที่มันจับอยู่ขอนนี่ มือนิ้วเฮาก็สิประมาณสี่นิ้ว ก็สิได้ประมาณสี่นิ้วได้อยู่ค่ะ หิมะสูงสี่นิ้วอยู่ค่ะประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็หิมะก็เริ่มกำลังละลายแล้วเด้อค่ะ พร้อมละลายย่อย ย่อยอยู่ปกๆอยู่ค่ะ น้ำ เอ่อ หิมะ หิมะก็ได้ มาฮอดทางแยก ทางแยกขึ้นไปเทิงเขาอีกเทื่อนึงแล้วค่ะ ทางแยกที่สิขึ้นไปสุดเขา <laughs> หม้องที่เจ้าของแล้ว พอดี <laughs> พอดีพระเอกเลาใส่จุลี่ เจ้าขึ้นไปเบิ่งข้างบนแหน่เด้อว่าซั้น ลองไปย่างหาเบิ่งอั่น หาเบิ่งต้นคริสต์มาสเบิ่งแหน่ว่าซั้น <laughs> คือสิบ่คือค่ะพี่น้อง จุลี่ย่างหายใจย่างแกว่งแขนซื่อๆเมื่อยขนาดค่ะ มันลุยหิมะเด้ค่ะพี่น้อง เชื่อบ่ว่าลุยหิมะนี่เมื่อยกว่าย่างปกติอีก ย้ำก่อนค่ะ ย้ำก่อนย้านบ่เชื่อย้านบ่มีคนเชื่อ <laughs> ผู้ใดบ่เชื่อมาย่างนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาย่างเล่นนำกันนี่ มาย่างเป็นหมู่กันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จุลี่มามือเปล่าเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้ถือกะต่าบ่ได้ถือมีดถือพร้ามานำเด้อค่ะย่างมือเปล่ามื้อนี้ กะว่ามาออกกำลังกายอย่างเดียวค่ะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในป่าไปซื่อๆค่ะมื้อนี้ เพราะว่าบ่คิดว่าเห็ดมันสิออกดอกค่ะ จุลี่เคยไปเบิ่ง กลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆที่จุลี่เคยลงไว้ว่าช่วงใดที่จุลี่เก็บเห็ดเนาะ มัน มันเบิดหุ่นโดนแล้วค่ะพี่น้อง มันเลยยามมันแล้วค่ะ บ่มีแล้วค่ะปีนี้เห็ดอะบ่ได้แหบค่ะปีนี้เนาะพี่น้อง จุลี่พูดถึงเห็ดมันปูเด้อค่ะ เห็ดมันปู มาเฮาไปลุยกันต่อบัดนี้ จุลี่ยืนเซาเมียย่างขึ้นมาเมียเซาเมียแล้วก็เลย พูดคุยกับพี่น้องซื่อๆเว้า พูดคุยนำกันเนาะพี่น้องเนาะไป ไปลุยกันบัดนี้ อ้อสรุปแล้วจุลี่คือสิบ่ได้ขึ้นเขาเลยค่ะพี่น้อง <laughs> เมียบ่ไหวค่ะ เดี๋ยวให้พระเอกเราจัดการ <laughs> เราว่าเราสิย่างนำก้นมาดอกว่าซั่นสิเบิ่งฮอยเจ้าว่าซั่นเราสิขึ้นไปเบิ่งดอกว่าซั่นคันแม่นว่าจุลี่เฮ็ดไปบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮอดค่ะแหนมเบิ่งหิมะนำหมู่นี้เด้อค่ะพี่น้องพ้อฮอยสัตว์ป่าพ้อฮอยสิงโตภูเขาบ่ปีปีที่แล้วหรือปีก่อนนี่บ่แน่ใจ จุลี่พ้อฮอยเสือภูเขาอยู่ล้อนี่ล่ะค่ะ ถ้าจุลี่หาคลิปวิดีโอพ้อเดี๋ยวจุลี่สิลองแปะไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิแปะต่อจากนี้ให้เบิ่งว่ามันฮอยมันเป็นจั่งใดมันใหญ่ขนาดใดเนาะค่ะสิแม่นฮอยสิงโตภูเขาอยู่ค่ะเดี๋ยวเบิ่งเทียบกับมือค่ะพุ่นนั่นน้องน้องดาเพิ่นถามเข้ามาค่ะน้องดาเพิ่นถามเข้ามาโอ้มีอันสิงโตภูเขามีหมาจิ้งจอกนำติพี่จุลี่เป็นตาย้านแท้ว่าซั่น <laughs> มีค่ะมีมีหมาจิ้งจอกป่ามีเสือภูเขามีหมีเด้อค่ะ แถบแถบที่จุลีอยู่นี่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าหมีนี่ช่วงนี้เขาเอ่อ hibernate แล้วล่ะค่ะหมีก็ได้หมีเขาบ่มาหมีเขาบ่มาอยู่ให้เราเห็นหมีบ่ได้บ่บ่มาอยู่ให้เราเห็นแล้วล่ะตอนนี้หมีเขาเข้านอนแล้วเนาะค่ะจำศีลแล้วค่ะคือสิบ่แม่นฮอยสัตว์ดอกนี่จุลี่ถ่ายให้เบิ่งอยู่นี่ สงสัยสิเป็นฮอยเอ่อฮอยอันหิมะ หิมะมันหล่นลงมาคือใดคิดว่านะนี่ฮอยจั่งซี้ค่ะ นี่ ถ้าเป็นฮอยสัตว์นี่ จุลี่สิเบิ่งออกอยู่เด้อค่ะ พี่น้อง <laughs> จุลี่แยกแยะออกอยู่ค่ะ <laughs> แยกแยะเป็นอยู่ค่ะ อันใดผิดอันใดถูกแยกแยะเป็นเด้อพี่น้องสิบอกให้ <laughs> โอ้เนาะพี่น้องเนาะเว้าเล่นเว้าหัวกันไป ง่ามไม้หักลงมา นี่ มีมอดจับ นี่ฮอยมันหักค่ะหักลงมาจากต้นไม้ กิ่งไม้ซุ้มนี่เขียวๆนี่เกาะอยู่กิ่งไม้ง่ามไม้หักลงมานี่ เพิ่นเอิ้นว่าน lungwort เด้อค่ะนี่ นี่ นี่ตัวนี้ค่ะว่าน lungwort สมัยก่อน Native Indian เพิ่นเอาไปต้มกินแก้เจ็บคอ แก้ไข้หวัด สมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นมียากินแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่ต้องมาต้มมันสมุนไพรหมู่นี้กินให้มันยากค่ะ เพิ่นมียากินแล้วเดี๋ยวนี้โลกพัฒนาไปไกลแล้ว <laughs> พี่น้อง จะมาด่าจูลี่ จูลี่ก็อยากเว้าเล่นเว้าหัวเด้อพี่น้องเด้ออย่ามาด่ากันเด้อฟังแล้วก็อยากหัวก็หัวบ่อยากหัวบ่มักก็กดผ่านเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ พูดถึงหิมะมันคลุมพื้นเบิดแล้วค่ะ หิมะก็ได้คลุมพื้นหมดแล้วเห็ดคือสิบ่ขึ้นดอก เห็ดบ่ออกดอกค่ะบ่ได้กินค่ะบ่ได้กิน เป็นหยังจังว่าจังซั่นเพราะว่าจุลีเคยมาเก็บเด้อค่ะ เคยมาเก็บนำหมู่นี่แหละ ถ้าผู้ใดติดตามจุลี่ ผู้ใดเคยเบิ่งคลิปจุลี่ก็สิจำได้อยู่ค่ะ จุลี่ก็บ่ได้ไปทางใดดอกอยู่แต่หม่องเก่านี่ล่ะ หาแต่หม่องเก่านี่ล่ะ บ่ได้ไปหากินทางอื่นเด้อค่ะเด้อ หากินอยู่บ้าน หากินอยู่นำฮั้วนำเฮียน หากินอยู่นำบ้านเอาหิมะหล่น โอ้ย ถือกล้องไว้โพดบ่ค่ะพี่น้องจับ บ่ทันซ้ำ จับกล้องบ่ทันซ้ำ หิมะหล่นลงมาจากกิ่งไม้หล่นมาจากต้นไม้ หล่นโพนึง นี่เด้อค่ะ สภาพป่า เอามืนมืนมืน มืนหิมะมืนหิมะ อ้าวพ้อเห็ดเกือกม้าอีกแล้ว พ้อเห็ดเกือกม้าอีกแล้วค่ะ อีกอันนึงอยู่ฝั่งทางนี้ นี่สองอันสองอัน อันนี้ใหญ่อยู่ค่ะนี่นี่ เห็ดเกือกม้านี่ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าอัน ใหญ่กว่าอันนี้อยู่ค่ะโอ้ยโอ้ย ถือกล้องไว้เดี๋ยว พี่น้องสิ ตาลายใหญ่กว่าอันนี้อยู่ค่ะนี่นี่ นี่ อันนี้บ่ใหญ่ปานใดค่ะนี่น้อยๆ จุลี่ใส่ถุงมือค่ะมันเย็น มันเย็นมือเย็นมือ <sighs> เดี๋ยวมาแต่ไกลๆเห็นแดงๆนี่นึกว่ามันเห็ด lobster ค่ะจุลี่เคยมาเก็บเห็ด lobster หม่องนี้เด้อค่ะนี่ ว่าสิมาส่องเบิ่งซื่อเห็นเหลียวมาแต่ไกลๆเห็นแดงๆฮือบัดนี้นึกว่าแม่นเจ้าของโชคดี ตายแล้วบัดนี้พ้อเห็ด lobster ว่าซั่นพอเข้ามาเบิ่งใกล้ๆเป็นใบไม้แห้งซ้ำบัดนี้ ก็บ่แห้งดอกค่ะเขาเปลี่ยนสี เขาเปลี่ยนสีซื่อบ่แม่นแห้งดอก นี่เขาเคยเกิดนำหมู่นี้เด้อค่ะ เห็ด lobster จุลี่อะ ปีนี้เห็ดอิหยังก็บ่ขึ้นค่ะ ปีนี้เห็ดอิหยังก็บ่ขึ้นเป็ดเห็ดอิหยังก็บ่มีให้กินค่ะ สรุปแล้วคือว่าจูลี่ ได้ยินเสียงอิหยังหลังข้างหลังสรุปแล้วคือว่าจูลี่เก็บเบิดนอเบิดแนวดับนอดับแนวเบิดแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดอ่ะบ่ได้กินนำเพิ่นหรอก เนาะค่ะเนาะ โอ้ งืดหลายค่ะพี่น้องทั้งใดได้กินเห็ด ฝากมาให้กินเด้อค่ะเด้อ ฝากมาให้กันกินเด้อค่ะปีนี้จูลี่ อดอยากปากแห้งแท้ๆละปีนี้ โอ้ยเสียวหลังค่ะพี่น้องไปโง่ขึ้นบ้านดีกว่าค่ะ ได้ยินแต่เสียงโน่นนี่นั่น เสียวหลังโง่ขึ้นบ้านดีกว่าค่ะ ไป โง่คืนค่ะโง่คืน จูลี่พามาเลาะป่าซื่อๆค่ะมื้อนี้ บ่ได้มาเก็บเห็ดบ่ได้มา เฮ็ดหยังเด้อค่ะเด้อย่างออกกำลังกายเลาะป่าพาพี่น้อง ชมบรรยากาศ ป่า ซื่อๆดอกมื้อนี้ ต้องย่างดีๆพี่น้องย่างบ่ดีของขาเจ้าของกิ้งลงเขาคูรูนี่แล้ว พูดน่ะลาบเป็นหน้ากองเด้ ต้นไม้ต้นไม้ล้มละเนระนาดได้สิบอกให้คันจุลี่กิ้งลงเขานี่ค่ะพี่น้อง อุ้ย เสียงเงี้ย พาพี่น้องมาเสียวซื่อๆดอกค่ะ พาพี่น้องมาเสียวหลังนำกัน นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าซันจุลี่สิ โง่ขึ้นลงบ้านเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ คือสิซ้ำนี่ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจังค่อยว่ากันใหม่ ว่าสิเฮ็ดอิหยังดีอ่ะ หรือว่าผู้ใดมี หรือว่าผู้ใดมีไอเดียดีๆจังใดกันแนะนำกันเข้ามาเด้อค่ะเสียจุลี่เฮ็ดแนวใดอะ <laughs> จุลี่ก็ เมิดไอเดียค่ะพี่น้องเมิดมุกแล้วค่ะ จักสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยเมื่อย โง่คืนลงบ้านกันเด้อค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย